เอานิ้วลงฉบับเพื่อนที่ดี วันนี้เราก็จะมาทดสอบกันนะคะ ว่าคุณเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีมากแค่ไหน อย่างแรกให้ทุกคนแบมือขึ้นมา ห้า นิ้วนะ โอเค ไปเริ่มกันเลย หนึ่ง เอานิ้วลงถ้าคุณเห็นเพื่อนล้มเนี่ย คุณจะขำก่อนเข้าไปช่วยเสมอ อีเพื่อนที่ล้มก็คือคิดในใจละขำหามึงเหรอ สองเอานิ้วลงถ้าคุณชอบถ่ายรูปเพื่อนตอนเผลอ คือกูงงมากว่าถ่ายไปเพื่อ ถ้ากูเห็นว่าแอบถ่ายอีกนะ เดี๋ยวกูตบนิ้วหักแน่ สามเอานิ้วลงถ้าคุณชอบบ่นกับเพื่อน มันมีเพื่อนประเภทนี้จริงๆนะ แบบมึงจะเจอเรื่องอะไรมาก็แล้วแต่อะก็ต้องมาเล่าอะคือบางทีแบบมันก็เป็นเรื่องเล็กๆอะแต่ก็ยังจะเอามาเล่า ก่อนจะไปดูข้อ สี่ เนี่ย เราก็ฝากทุกคนไปกดติดตาม ไอ จี ให้เราด้วยนะ ถ้าผู้ติดตาม ไอ จี ถึง สองหมื่น เนี่ย เราจะสร้าง map ให้ดอลล่าร์นะ วิธีกดเนี่ย แค่เข้าไปที่หน้าช่อง YouTube เรานะคะ นี่นะคะพอกดเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะเจอลิงก์ตรงนี้นะ แล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วก็กดติดตามได้เลยค่ะ ฝากกดให้ถึง สองหมื่น ด้วยนะไปไปดูข้อ สี่ กันต่อดีกว่า สี่ เอานิ้วลงถ้าชอบทำให้เพื่อนตกอันนี้มากนะ แต่กูก็ทำ ห้า เอา นิ้วลงถ้าคุณชอบด่ากันกับเพื่อน คืองงปะคือบางทีมันก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะ เราจะด่ากันไปทำไม ไหนเอาลงกี่นิ้วกันบ้าง